สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ ผมจะมาพูดถึงตัว Sony ZV-E สิบ นะครับ หรือ ZV-E สิบ นะ พอดีมันเป็นกล้องที่โอเคใช้มาก็โอเคเลยนะครับ มีข้อด้อยบ้าง แต่ก็ข้อดีก็เยอะนะครับ ภาพนี่ เหมือนกล้องออกแบบมาสำหรับถ่ายวิดีโอนะครับ คือมันไม่มีแฟลชไม่มีแฟลช pop-up เลย อ่าลำบากเหมือนกันเนาะ อันนี้จะถ่ายปึ๊บนะครับเนี่ยถ้าอยากจะใช้แฟลชนะครับ อ่า ก็มีคนอยากจะใช้แฟลชเออบางทีถ่ายภาพนิ่งภาพนิ่งเขาเนี่ยโอเคเลยนะเขาเป็น ซี ดี ตัวเดียวกับ เซนเซอร์ตัวเดียวกับ เอ หกพันสาม แต่เขาดันไม่ให้แฟลชมาแล้วเขาแต่เขามี hot shoe ปกตินะครับ มี hot shoe hot shoe ก็เป็น hot shoe ที่สามารถเอาแฟลช manual มาใช้ได้ เพราะว่ามีติ่งตรงกลาง บางยี่ห้อตอนนี้ดันตัดติ่งกลางออกนะครับ เพื่อเหมือนกับบังคับว่าจะต้องซื้อแฟลชที่ for ยี่ห้อเข้าไปเลยนะครับอ่าวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำแฟลช manual ให้ อ่าจริงๆถ้าคุณถ้าคุณว่ามันใหญ่ไปเนี่ยคุณก็ไปซื้อแฟลช manual ที่เป็นตัวเล็กกว่านี้เนี่ยหน่อยก็ได้นะครับ แต่ปกติตัวหัวค้อนทั่วไปเนี่ยมันจะตัวประมาณนี้นะครับมันจะตัวประมาณขนาดเนี้ย อ่าเพราะว่ามันจะใส่แฟลชได้สี่แบตแบตเตอรี่ได้สี่ก้อน อ่าที่ผมใช้มันก็จะมีสองยี่ห้อที่เป็น manual ที่ผมนิยมก็คือ Andoer กับตัว Godox นะครับ แต่ Andoer เนี่ย Andoer ตัวนี้เป็น ห้าหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ สี่ นะครับ ถูกมากพันเดียวมี trigger ด้วย มีอ่าตัวที่เป็น trigger ด้วยก็ถูกอะครับ คุ้มมากอะผมเคยไปถ่ายงานวงงานวิ่งแต่ มันก็ความทนทานมันก็วัดไม่ค่อยได้นะครับ อยู่ดีมันก็ผมดีสองตัวอยู่ดีก็พังไปตัวหนึ่งพังไปเฉยๆกันอะไม่ได้ตกไม่ได้หล่นเลยนะครับ ถ่ายถ่ายไปก็ไม่ได้พังตอนถ่ายนะ เก็บเก็บไว้อยู่ดีพังเฉย อ่านะครับ แต่ trigger ก็ อันนี้ไม่ใช่ของของ Andoer นะครับ อันนี้เป็นของ Godox อ่าหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า มีหลายแบบนะครับ ข้อดีของแฟลช trigger คือมันจะเบาคุณคุณไม่แทนที่คุณจะเอาไอ้ ตัวเนี้ยไปสวมสวมตรง hot shoe ครับสวมเข้าไปปั๊บ อ่ะใหญ่มันก็จะใหญ่ครับโอ้โหใหญ่กว่าตัวกล้องเลยแต่คุณเอาแฟลช trigger ไปสวมเนี่ย มันก็จะเล็กเบากว่าแต่แฟลช trigger ก็ต้องถ้าเป็นแฟลช trigger ที่เป็น ที ที แอล เนี่ย support ที ที แอล เนี่ย คุณต้องเลือกให้ตรงรุ่นนะครับอ่า แต่ถ้าคุณเป็นแฟลช trigger ที่เป็น manual เนี่ยคุณเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้า กล้องคุณมี มีติ่ง hot shoe ตรงกลางเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าปกติเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ได้หมดนะครับ ยกเว้นกล้องรุ่นใหม่ๆบางยี่ห้อนะครับ Canon ที่ผมใช้เนี่ย ผมก็ยังไม่เคยซื้อมา เพราะว่า รุ่นใหม่ๆบางอันเนี่ยมันตัดไอ้ hot shoe ตรงกลางออก เพื่อจะให้บังคับให้เราไปซื้อไอ้แฟลช นะครับ for รุ่น for นี่โอ้วุ่นวายนะครับ ไม่ค่อยดี อันนี้ผมก็ไม่ผมก็เลยไม่ค่อยซื้อไม่อยากจะซื้อ Canon ตัวใหม่ๆนะครับ อ่ายังใช้ตัวเก่าๆอยู่ อ่านะครับอ่าคราวนี้มา นี่เราก็มาเข้าการใช้แฟลชแล้วกันนะครับไอ้พวกอื่นก็รายละเอียดครับน้อยๆก็ข้ามไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมแนะนำนะ นะครับ การใช้แฟลช manual เนี่ยให้เราตั้งเมนู ในโหมดถ่ายภาพนะครับ ให้เราเลือกโหมดเป็นโหมดถ่ายภาพก่อนนะครับโหมดถ่ายภาพผมแนะนำให้เป็นโหมด M นะครับ เพราะว่าเราใช้แฟลช manual แฟลช manual เนี่ย มันต้องคนถ่ายต้องคิดเองหมดนะครับ จะตั้งค่าความไวอะไรต้องใช้เองหมดนะครับกำลังไฟตั้งเองนะเราต้องใช้มาเหมือน manual นะครับไอ้ trick อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ก็คือเมนูนะครับ เลือกมาตรงนี้นะครับ อ่า ตัวหน้าที่เจ็ดเนี่ย Light View นะครับ ให้เลือกปิดนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเปิดปุ๊บเนี่ย มันจะมันจะแสดงตรงตามที่เราเนี่ยมันจะมืดเลย เพราะว่ามันตามที่เราตั้งค่าในโหมด manual ซึ่งถ้ามันมืดไปเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับ เราก็มาตั้ง ตรงนี้ให้เปิดปิดนะครับปั๊บมันก็จะสว่างนะครับ อ่า เพราะปกติ Light View มันจะแสดงภาพเสมือนออกมาเลย อ่ะแต่คราวนี้พอเราใช้แฟลชแฟลช manual เนี่ย กล้องมันไม่รู้จากแฟลชนะครับ มันก็เลยจะมาจะตั้งค่าให้ไม่ได้นะ แล้วเราไม่ต้องไปสนใจเราก็ตั้งอันนี้ให้มันสว่าง ใส่เข้าไปนะครับ แฟลช manual ทั่วไปเนี่ยกำลังไฟนะครับ อ่า กำลังไฟเราจะต้องตั้งเองนะครับ อ่า เราจะได้เท่าไหร่เราก็ตั้งไป เลขน้อยนะครับ ก็คือสว่างใช้ไฟเยอะใช้อ่ากำลังไฟสูงเลขมากก็คือกำลังไฟต่ำนะครับ คือถ้าเลขน้อยเนี่ย มันก็จะต้องมันจะยิงไฟออกไปแรงงั้นแรงไฟแรงปุ๊บมันก็จะชาร์จถ่าน มันก็ต้องใช้กำลังไฟจากถ่านเยอะขึ้นต้องชาร์จไฟ อ่าเยอะเข้าไปเยอะขึ้นปุ๊บเก็บประจุเข้าไปเยอะขึ้นนะครับอ่าซึ่ง ถ้าแฟบาทเราอ่อนมันก็จะ นานนะมุดเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างนะพวกหนึ่งต่อหนึ่ง เรายิงหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย ป้าบโอ้ไหมครับโอ้โหปื้บเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องรอนิดนึงเพื่อให้ถ่านมันประจุไฟแล้วแดงถ้าเราเดินเรายิงน้อยๆเนี่ย อ่า เราก็จะยิงต่อสบายๆนะครับ ไม่ต้อง รออ่าคราวนี้เรามาใช้กับตัวกล้องเรานะครับ แนะนำนะครับ ตั้งค่าทั่วไปก็คือคอมพิวเตอร์นะครับอย่าให้ต่ำกว่าหนึ่งส่วนหกสิบ และอย่าให้เกินหนึ่งส่วนสองร้อยนะครับ เพราะว่าตัวแฟลช manual เนี่ยมันจะทำงานได้แค่หนึ่งส่วนสองร้อยเท่านั้น ไม่ต้องแฟลช manual นะครับแฟลชทั่วไปก็หมดนะครับ ที ที แอล อะไรก็ ที ที แอล เนี่ยถ้าเกินหนึ่งส่วนสองร้อยต้องตั้งเป็น เอช เอส เอส นะครับอ่า แล้วก็ ไอ เอส โอ นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งแต่ผมก็แนะนำให้เป็นร้อยหนึ่งก่อนนะครับอ่า เราก็ลองยิงไปก่อนนะครับอ่าแฟลชเนี่ยเราก็ตั้งความไวแสงแล้วแต่เรานะครับจะตั้งเท่าไหร่ ปึ๊บถ้าเรายิงไป สว่างไหมมาดูรูป อ่าสว่างสว่างพอยัง ถ้าสว่างพอแล้วก็จบนะครับ ถ้าสว่างไม่พอก็เพิ่มได้นะครับก็คือเพิ่ม เพิ่มค่าตรงนี้นะครับ อ่า ให้ลดหนึ่งส่วนสิบหกแล้วก็ถ่ายครับ อ่า เพิ่มเข้าไป นะครับ เออ ลืมไปนะครับ ผมลืมบอกให้ปรับ white balance ด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมพูด white balance เนี่ยผมนิยมเป็นเคลวินนะครับ แต่ถ้าคุณชอบอะไรคุณก็ปรับเอานะคือถ่ายแล้วก็ดูเอานะครับว่าแสงมันตรงกับที่คุณต้องการไหม ถ้าคุณไม่ได้ถ่ายรอนะ แต่ถ้าคุณถ่ายรอคุณก็ไปปรับใน อ่าไอ้โปรแกรมได้นะครับ แต่ถ้าคุณถ่ายเป็น JPEG เนี่ยผมก็แนะนำให้ตั้ง white balance เคลวิน ถ่ายจนว่าเออแสงมันถูกใจคุณ ความสว่างได้แล้วแสงถูกใจคุณแล้วก็โอเคนะครับ อ่า เรามาดูนะครับเมื่อกี้ผมตั้งให้เยอะๆนะครับแต่นี้ถ้าเกิดผม อ่านี่ผมบอกว่าสองร้อยลองดูนะครับถ้าเราตั้งเกินสองร้อยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นแถบนะงั้นเราก็อย่าไปตั้งเกินหนึ่งส่วนสองร้อยนะครับ อ่า แล้วก็ รูรับแสงนะครับก็ รูรับแสงเนี่ยขึ้นอยู่กับการถ่ายด้วยนะครับถ้าเราถ่ายรูป ต้องการเบอร์เบอร์หลังหน่อยเราก็เอาให้รูรับแสงกว้างๆนะครับแต่ถ้าเราต้องการให้มันชัดลึก อย่างถ่ายภาพหมู่เงี้ย งานงานแต่งงานศพงานเลี้ยงนะครับวันนี้อยากให้ภาพภาพหมู่เนี่ย ซึ่งต้องการชัดกันหลายคนหน่อยนะครับก็อย่าไป ไอ F กว้างมากใช้ F สัก หกจุดสาม ก็ได้นะครับแล้วก็ถ่ายปั๊บ ถ้ามันมืดไปอย่างที่ผมบอกนะครับก็ทำยังไง ปรับให้ตรงนี้สว่างขึ้นหรือปรับ ไอ เอส โอ เพิ่มขึ้น อันไหนก็ได้นะครับอ่าแต่อย่ามากเกินไปเพราะมากเกินไปมันจะเกิด noise นะครับ เพราะผมจะเอา ไอ เอส โอ เพิ่มขึ้น อ่าเห็นไหมสว่างขึ้นแล้วกลับกันถ้าผมเอา ไอ เอส โอ น้อยลงนะครับป้าผมกลัวน้อยผมก็เพิ่มแสงที่ นี่ครับ กลับไป ไอ เอส โอ สักร้อยหนึ่งเหมือนเดิมนะครับอ่าผมก็เพิ่มที่ตัวแฟลชแทนนะครับอ่า เพิ่มเข้าไป จะเอาเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับอ่า อันนี้มาแผงสว่างแล้วอ่าแนะนำนะครับเวลาแล้วตัวเนี้ยแฟลชหัวค้อนเนี่ยมันก้มเงยได้นะครับมันก้มเงยได้ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ยิงตรงๆเข้าไปอย่างนี้นะครับ คือถ้ายิงแฟลชเข้าไปตรงๆเนี่ย แฟลชตรงๆอย่างเงี้ยแสงมันจะแข็งแล้วหน้ามันก็จะ มีแสบตาด้วยนะครับอ่าผมแนะนำให้แสงแบบไม่ให้เงยขึ้นไปนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้ามันมีแล้วก็ดึงแผ่นสะท้อนออกมานะครับแต่ถ้ามันหลังคามันต่ำอะไรก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับยิงให้มันขึ้นหลังคาปรับขึ้นไปแล้วแต่เรานะครับจะเอาเท่าไหร่อ่า นะแต่อย่างเงี้ยมันก็จะ แต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับว่าคุณต้องใช้ตัว อ่ายิงตรงๆเพราะว่าบางทีมันมันไม่มีผนังให้เรายิงสะท้อนนะครับเราก็ใช้ตัว softbox อย่างนี้นะครับ softbox อย่างนี้อ่าแค่นั้นนะครับ ช่วยได้ระดับหนึ่งแสงก็ไม่แข็งเกินไปแต่มันก็ยังสู้แบบยิงสะท้อนไม่ได้นะผมจะชอบยิงสะท้อนขึ้นฝ้าอะไรมากกว่าสะท้อนขึ้นฝ้าหรือกำแพงแล้วแต่เราถนัดนะครับเนื่องจากมันหมุนได้เนี่ย อ่าบางทีเรามีกำแพงอย่างเงี้ยเราก็สะท้อนกำแพงยิงเข้าไปที่กำแพงได้ อ่าแค่นี้นะครับสำหรับเทคนิคการใช้แฟลชแมนนวลสำหรับกล้อง Sony ZV-E สิบ นะครับสำหรับใครที่บอกนะถ้าใครรู้สึกว่ามันหนักมากไปหน่อยก็ไปลองไปหาแฟลชแมนนวลที่มันใส่สารสองก้อนมันก็มีขายนะครับแต่ผมไม่ค่อยนิยมเพราะว่ามัน มันถ้าผมถ่ายรัวๆผมถ่ายไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะได้ไม่อยากใช้แฟลชแมนนวลนะครับงบน้อยก็ไปเอา ที ที สามห้าศูนย์นะครับรู้สึกผมว่ารู้สึกว่าเป็นรุ่นที่ น่าจะราคาไม่สูงเพราะ ที ที สามห้าศูนย์ประมาณ มียุคหนึ่งอ่ะเคยถึงประมาณพันสี่ด้วยแต่หลังๆก็กลับไปพันเจ็ดพันแปดครับตอนแรกออกมาก็ประมาณนั้นนะพันเจ็ดพันแปด ราคาลงๆมาพักหนึ่งแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับอ่าไม่รู้มันสถานการณ์โควิดด้วยป่ะนะครับเพราะว่าอย่างไอตัวแต่ถ้าแจ่มสุดเนี่ยที่ผมนิยมนี่ก็คือ วี วัน นะครับ วี วัน เนี่ยน่าจะจริงๆมันมีแพงกว่านี้นะแต่ว่า วี วัน เนี่ยน่าจะตอนนี้ดีที่สุดแล้วสำหรับแฟลชนอกค่ายนะครับตัวนี้สมัยผมก็ซื้อมา สี่พัน กลางๆ สี่พัน เกือบๆไป สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย นะครับประมาณ สี่พันหกร้อย อ่า นะ นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยกำลังเป็นเนื่องจากตัวเนี้ยอันอื่นเนี่ยมันเป็นถ่าน สอง เอ นะครับแฟลชทั่วไปเนี่ย จะใช้ถ่าน สอง เอ เก้า ส่วนใหญ่นะครับก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งจะใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ สี่ก้อน อ่า สี่ก้อนใส่เข้าไปตรงนี้ก็ใช้ยี่ห้อดีๆนะครับถ้าใช้ยี่ห้อไม่ดีเนี่ยพวก alkaline อะไรไม่แนะนำนะครับแนะนำให้เป็นถ่านชาร์จนะ ถ่านชาร์จยี่ห้อผมใช้ของผมใช้ จี พี Eneloop พวกนี้ครับโอเคถ้ายี่ห้อไม่ดีเนี่ยบางทีแป๊บเดียวหมดนะครับพวกถ่าน alkaline ขายตามเซเว่นตามอะไรเงี้ย ถ้าสะดวกซื้อไหมพวกถ่านนาฬิกาสีในชาแนลสีดำสีแดงพวกนี้ไม่แนะนำนะครับแป๊บเดียวหมดไม่คุ้มด้วยแพง อ่านะครับถ่านชาร์จเดี๋ยวคุณซื้อมาผมซื้อมาสามร้อย สามสี่ร้อยสามร้อยกว่าบาทแต่ผมก็ใช้ได้โอ้นานนะครับชุดหนึ่งสี่ก้อนแล้วผมซื้อมาตั้งหลายชุดขายไปนานๆก็มีคุณจะมีเยอะเองครับเพราะว่ามันบางทีคุณไปแล้วมันออกงานคุณต้องเปลี่ยนแฟลชตลอดนะครับอ่า ตัวเนี้ยมันเป็นถ่านชาร์จ เป็นลิเธียมนะครับ อ่าลิเธียม ข้อดีก็คือเวลายิงต่อเนื่องเนี่ยดีมากเลย แต่ข้อเสียก็คือถ้า ถ้าอะไรนะถ้าถ้าแบตเสื่อมนี่จบเลยนะครับเพราะว่าแบตเนี่ยแพงมาก แบตขายเป็นพันนะพันกว่าบาทซึ่งผมว่ามันก็แพงเกินนะ อ่านะครับ อ่ะก็จบแล้วนะสำหรับการแนะนำการใช้แฟลชแมนนวลกับกล้อง Sony ZV-E สิบ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้สวัสดีครับ